ก็ดูเขาเดินตลาดเมื่อวานนี้นะทุกคน เหมือนงานวัดแหละ งานวัดบ้านเราดีๆนี่แหละ เขาเล่นเครื่องเล่นกันอะไรแบบเนี้ย สองแสบก็ อย่างที่รู้อะ เล่นทุกอย่าง เล่นทุก สิ่งทุกอย่าง ไม่ต้องห่วงไปไปโอดิโออะ ความน่ารักของเขาอะทุกคน คือแบบเขาน่ารักมาก feel แบบ feel แฟน จะจะแฟนก็ได้ จะเพื่อนก็ได้ จะอะไรก็ได้อะเขาเป็นทุกสถานะจริงๆอะอืม มันเป็นได้หมดอะสถานะของเขา ไปไปโอดิโอน่ารักมาก support คนโก้ดีมาก ตามใจเก่ง ธนดลก็ตามใจเก่ง คือแบบ อืม ยังไงล่ะ เออทำไมก่อนจริงนะทุกคน คือแบบ อืม สิงได้สิงจ้างานนี้ก็ไม่รู้สินะ สิงไปเหอะ เออ ค่ายสิงอีก เออปีหน้าก็ไม่ใช่ค่ายสิงแล้ว ปีหน้าก็ไม่ได้สิงแล้วนะ
อ่ะ อ่ะ บ่ได้เอา
ไปไม่ไงนี่
หลายจ็อบหลายจ็อบหลายจ็อบฮะ โอเคเรา ดูมุมด้านหลังบ้างนะฮะ
ยิงโยนมาไหนอ่ะ
ก๊อฟลูกก๊อฟ
มีการล้างตัวไว้พ่อไม่กูไปไกลไม่กูไปไกลมึงรู้ ไป
ลามโซ่เหรอ
ไปไม่กูไปไกลมึงรู้ดิ
มีการลามโซ่ด้วยเหรอ อันข้างเลยเนาะ
โอ้ยพระเจ้า
ดู เอาดูจากสภาพแล้ว จับหน้าเถอะ เดี๋ยวรอ โอเค อ้าวอ้าว
เอา
อ้าว
เอาไหม แหกวัดดี อ้าวแค่นี้
เอาได้ด้วย
ผมเป็นลูกตำรวจ
โอ้ มีโอกาสลงนะลงนะฮะ ได้ไปแล้วหนึ่งลูกนะฮะบ่าเดี๋ยวเรารอลุ้นดูด้านหลังกัน อ่ะ อ่ะไม่มีใครแล้ว เราเรือเราแค่นี้แหละ
เอ็เอาลูกเนี่ยนะเจ้า ผมหน่อยมักเจ้า อุ้ยมีมุมปากด้วย มันเหลียวมาหน่อย
นี่นะฮะ เราก็จะไม่สบตาฮะแบบนี้ฮะหลบสายตาครับเทคนิคดูเทคนิคนี้
ไม่คือบางครั้งมันอาจจะเป็นสิ่งที่เห็นแก่ตัวนะมันมันเห็นแก่ตัวแต่ว่า
อืม
เราอ่ะต้องยอมรับว่าเราเป็นคนใจอ่อน เป็นคนใจอ่อน
อืม
ว่าแต่แต่แต่ว่าอยู่อยู่แต่เราอยู่ประเทศไทยหรือหรือตามสถานที่อื่นๆที่ตอนเราไม่ได้ไลฟ์สดตอนเนี้ยเราก็ซื้อช่วยตลอดนั่นแหละ
อืม
แต่นี่คือบอกเทคนิค แต่เป็นเทคนิคที่ เห็นคนสร้างเลยนะ เออ อย่าหามานะ ไว้เราประมาณนั้นประมาณเขาเขา มีคนด่าผมไหมเมียผม
ไม่มีครับไม่มีฮะ
ไอ้ที่ที่บอกว่าไอ้ไอ้นุ๊กมึงอ่ะ เงินก็พอมีมึงไม่ซื้อช่วยเขาไม่สงสาร ปกติซื้อนะครับปกติซื้ออยู่แต่ว่าอันนี้คือ แค่ทำให้ดูในไลฟ์สดเฉยๆนะฮะ
เบียร์
เอาเบียร์วะล่ะโดนน้ำเปล่าตอนนี้หน้ามาเด้ เบียร์
เบียร์
one two เอาวะ two three four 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 five
Five เบียร์
five
โอเค
โอ้ยบ่บอกเนาะ ไม่เจ็บเนาะ
อ่ะไม่มีใครแล้ว